เอามาลุ้นกันหน่อยครับ เจ้าส้มลายจะขึ้นไหวไหม เอ๊บ บึด บึดจะบึด ไหลไหม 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 เฮ้ย เฮ้ย ไหลครับ ไหล ลื่นแน่นอน โอ้โห ปล่อยเมื่อกี้ดูดิ ปล่อยเมื่อกี้ดูดิ ลื่นไหม โอ้ ไม่ลื่นครับ ขึ้นไปได้เสย เอาหมุนมาเก็บตรงนี้หน่อย ถึงไหมนะ เออ ถึงบ่ ถึงบ่ ถึงอยู่ แจ๋ว สุดแขนพอดีครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปบอกอาจารย์ชูให้เจาะตรงนั้นเปิดออกก่อน อย่าให้น้ำมันขังครับ ไปตรงนี้ได้ไหมนี่ นี่ครับ ผมให้อาจารย์ชูเปิดตรงนี้ไว้นี่ ฝนตกมายังไงให้มันไหลมานี่ ลงไปนี่เลย แล้วก็ปัดตรงนั้นไว้ อย่าให้มันน้ำมันขังครับ เพราะฝนตกมาให้มันไหลลงนี่เลย คือพื้นล่างนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมที่จะรับน้ำแล้วครับ ทีนี้เราก็จะเก็บด้านข้าง เก็บข้าง ข้างๆ นี่ ข้างนี้ ข้างนี้แต่งไว้ด้วยครับ แล้วก็มาจบตรงนี้เลย ที่ผมยืนเนี่ย มาจบทางขึ้นนี่เลยครับ จบงาน นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เปิดไว้ อย่าให้น้ำมันขังครับ ฝนตกมายังไงก็อย่าให้มันขัง ละ แจ๋วเลย เดี๋ยวไปเช็คเชี่ยวก่อน นี่ครับ เรียบร้อย สระตรงกลางของเราก็สะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีหลุมขี้ตมครับ ทีนี้ก็เราก็ทำการเก็บข้างครับ แล้วก็แต่งข้างแล้วก็แต่ง จะเว้นเบิร์มไว้สัก 3 เมตรครับ เว้นเบิร์มไว้ 3 เมตร เบิร์มมันก็จะอยู่ระดับพื้นดินขาวๆข้างบนนี่แหละครับ เนี่ย ระดับพื้นดินเนี่ย เสมอหน้าเบิร์ม อันนี้ถากๆถากๆหน่อย ให้อาจารย์ชูเจาะตัวนั้นไว้ ให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่างครับ อะไร โอ้ ไปไหนน่ะนะ เร็ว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  เดี๋ยวไอ้ชูขึ้นมาก่อน
ก็แค่ว่างก็ไปครับ
โอ้โห ใครทำบาปไอ้นัทแท้นี่
ไม่รู้เลย
ฮะ
ไม่ได้เจซีหรอก ก็จะเคย
<laughs>
ท่อรถน้ำนี่ถังขยะ
ถังขยะ ถังขยะ เออ นี่ละ โอ้ น้ำมันไหลลงพู้นเลย เปิดนั้นนิดหน่อย อาจารย์ชู เอา เอา ไหลอ่ะหลาดเลยปะ เฮ้ย มันไม่รู้ด้วยนะ มันไม่รู้ว่าเอาหน้าดินด้วยนะ ไม่รู้ สองเที่ยวครับ เมื่อเช้าไปเทแล้วเจ้าของไม่อยู่ เจ้าของเพิ่งมาเมื่อกี้นี่ ก็เลยจารย์ชูยังไม่เดินรถขึ้นครับ ก็เลยให้หมอตาลกับทอทงลงไปเอาครับ คนละเที่ยว โอ้โห เสียงดัง โอ้ ฮึบ หน้าดินแบบเปียกๆ ไปเลยครับ นี่ เจอจารย์ชูจัดหนักก็แล้ว โอ้โห เต็มกล่องมั้งนั่นน่ะ เฮ้ย เหมือนมีรากไม้ไปด้วยนะ โอ้ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ โอ้ เต็มกล่องเลยวะ <laughs> แถมลายยูคาไปด้วย เอ้า เฮ้ย ธง ทำไมเหมือนรถทอทง ทำไมมันเหมือนเป๋ๆ ยังไงไม่รู้ โอ้โห กระเทบ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ สุดท้ายแล้วครับวันนี้ เพราะว่าเราจะไปทำงาน อีกหน้างานหนึ่งครับ เงินเป็นงานด่วนครับ เป็นงานด่วน งานด่วนงานนายแล้ว นายเรียกใช้ ต้องไป ให้เร็ว นี่ <laughs> นายเรียกใช้ต้องไปให้เร็วให้ด่วนครับ งานด่วน นู่น วันนี้ก็ อีกแล้วครับ เมื่อวาน PC 200 รุ่น 8 MO ครับ เย็นนี้ SK 200 รุ่น 10 SM เฮ้ย นี่ SM ครับ
ไม่อะไรตั้งว่าไปรุ่นอเมริกาแล้วแต่คือว่าเอ้าไปรุ่นกัมพูชาหรอ เออว่าเออไปรุ่นกัมพูชา พูดจริงครับ
เฮ้ย เก็บค่าน้ำ200ได้ยินไหมนะ